นี่คือไฟหน้านะครับ การเปลี่ยนหลอดไฟหน้า งมอยู่ตั้งนานนะครับ ก็คือเวลาที่จะถอดออกจากบล็อกของมันก็คือต้องกดตัวนี้นะครับ มันจะมีเขี้ยว กดนะครับ กดแล้วก็ดึงออก นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะใส่คืนละ ตรงนี้นะครับ จะเป็นสลัก สลักซี่ลวด ที่จะต้องเอามือดันเข้ามา ดันให้มันกดนะครับ มันจะมีมันจะมีล็อกของมันพอเสร็จปุ๊บแล้วก็เลื่อนเนี่ยนี่คือล็อกละ นะครับ แล้วก็กดลงไปเลย กด นี่ครับ มันจะเป็นประมาณนี้ นี่คือมุมเดี๋ยวนะ หามุมนี่ครับนี่ กดเอาออกแล้วออกตรงนี้ นะครับ เลื่อนเข้าไป ดัน นะครับ ต่อไปก็จะเป็นใส่ นี่คือสายไฟ นะครับ นี่คือตำแหน่งลวดที่ต้องกด กดค้างแล้วก็ดึงมา เนี่ยนี่คือปลดล็อก อันนี้คือล็อกเข้าไปนะครับจะมีตะขอเกี่ยว นะครับ ส่วนตัวนี้คือสายไฟ สายไฟสามขา มันจะมีเขี้ยวที่กดนะครับ ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็อีกฝั่งนี้อีกอันหนึ่ง นี่คือล็อกแล้ว เวลาเอาออกก็คือต้องกดฝั่ง ฝั่งซ้ายตรงนี้จะมีปุ่มกับตรงด้านข้างนี้ ต้องมือสอดเข้าไปข้างใน มันจะเป็นเขี้ยว